สวัสดีครับอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ อยู่ในช่องรีวิวของเล่นของสะสมนะครับ ก็ ผมจะมารีวิว เหรียญนะครับเหรียญ rov นะครับ ผมเพิ่งซื้อมาวันนี้เลยนะครับเหรียญเป็นเหรียญ rov นะครับ ซื้อยกเพชรสองละห้าบาทนะครับที่เขียนเลขห้าตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ประมาณกี่ซองไม่รู้ทั้งหมดห้าห้าสิบห้าบาทนะครับมานับมานับดูนะครับกี่ซอง สองสี่ หก แปดเก้าเก้าซองนะครับห้าสิบห้าบาทนะครับถ้า ถ้าเต็มแพ็คนี่ก็ เป็นร้อยเลย ถ้าเต็มแพ็คนี่เป็นร้อยเลยอ่ะ คิดดูนะ คิดดู มาแกะ มาแกะกันเลยนะครับ ก็ผมซื้อมาวันนี้เลยมารีวิวเลยนะครับก็ ก็นิดหน่อยนะครับ ที่ผมซื้อมาห้าสิบห้าบาท ตามร้านค้าทั่วไปนะครับ ยังมีขายอยู่นะครับ ก็ร้านค้าทั่วไป ก็มีเยอะอยู่ ออกมามุ่นออกมาทุกๆปีเลย โอเคนะครับ ก็แกะออกมาให้หมด ลองนับดูมีกี่เหรียญนะครับ ทั้งหมดห้าสองมีกี่เหรียญ ทั้งหมดเก้าสองสองมันกี่เหรียญไม่รู้ ผมไม่เคยนับเลย เอาละแกะออกมานะครับ อันนี้มันเป็นโลโก้ rov นะครับว่า มี มีนาตาย่า นี่ชื่อเอ่อเอ่ออะไรนะ ผมยังไม่รู้ ใครรู้บอกด้วยนะครับว่าชื่ออะไร Wonder Wonder Woman อ๋อข้างหลังมันเป็น skin นาคอสนะครับ อันนี้ skin มูลาด skin แม็กนะครับ และ skin ที่ ชนะสิบตาดินนะครับ จะได้ skin แม็กอย่างนี้นะครับ ก็มันเป็น skin ลง rank นะครับ ไอ้นี่เป็น ชื่ออะไรไม่รู้นะครับคงอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะครับ ถ้าใครรู้ คอมเมนต์หน่อยนะครับ มันเป็นตัวอะไรนะครับ skin อะไร ไอ้ไอ้นี่สลิมนะครับ โอ้ลืมนับเลยเมื่อกี้นี้ โอ้ไอ้สองเหรียญนี้ซ้ำนะครับสองเหรียญนี้ซ้ำไม่เป็นไรนะครับ ผมชอบสะสมอยู่แล้วนะครับ พวกซ้ำมั่งไม่ซ้ำมั่งนะครับ ผมชอบสะสมนะครับ มาเปิดดูให้แค่นี้นะครับ ก็มานับกันเลยครับ มีกี่เหรียญสองหนึ่งหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดแปด เก้า สิบ สิบเอ็ดสองสิบสามสิบสี่สิบสี่เหรียญนะครับ ก็ ก็ทั้งหมดสิบสี่เหรียญ อันนี้สิบสี่อันนี้ก็สิบสี่นะครับ ก็ยี่สิบแปด อันนี้ก็ ยี่สิบแปดยี่สิบแปดบวกยี่สิบแปดสิบหก ประมาณห้าสิบหกเหรียญนะครับห้าสิบหก ห้าสิบหก เจ็ดสิบแล้วนะครับเจ็ดสิบเหรียญแล้วนะครับ ผมนั่งตั้งตั้งสมาธินับนะครับ เจ็ดสิบแล้วนะครับ อันนี้ก็ เจ็ด หกสิบ สี่หกสิบสี่นะครับไม่ไม่ใช่แปดสิบสี่แปดสิบสี่ แปดสิบสี่อันนี้ แปดสิบสี่เก้าสิบแปด อันนี้ยี่สิบแปดนะครับไอ้สองอันนี้ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดผมขอเงียบเงียบนิดนึงนะครับผมลองคำนวณอยู่นะครับยี่สิบเก้าสิบแปด แปดบวกแปดก็ทดหนึ่งนะครับ ก็สามบวกเก้าเป็น ยี่สิบ ทั้งหมดร้อยยี่สิบหกเหรียญนะครับ <laughs> ก็ผมตั้งสมาธินับอยู่นะครับก็มันไม่กี่เหรียญ <laughs> เลยต้องเงียบๆนะครับผม ถ้าที่ผมเงียบไปตั้งสมาธินับอยู่นะครับที่มันมีกี่เหรียญนะครับ โอเคทั้งหมด ร้อยยี่สิบหกเหรียญนะครับร้อยยี่สิบหกเหรียญ โอ้ก็เยอะอยู่นะครับ ร้อยสิบหกหรือร้อยยี่สิบหกนี่แหละครับก็เยอะอยู่นะครับสองหนึ่งมันมีสิบสี่เหรียญนะครับ ก็ ก็เยอะอยู่ ถ้า ถ้าผมมีโอกาสมารีวิวนะครับก็ ผมจะ มารีวิวอีกนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม subscribe ด้วยกันนะครับยังไงขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย